เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Propnight นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า akasha นะครับ ซึ่งความสามารถแรกของเธอเนี่ยจะมีชื่อว่า Blade Dance นะครับ ความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้ akasha เนี่ยพุ่งไปด้านหน้านะ แล้วก็สามารถทำ damage ให้กับเซอร์ที่อยู่โดยรอบได้นะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะมี cooldown นะครับอยู่ที่ ห้า วินาทีนะครับ ก็จะใช้ใหม่ได้นะ skill ที่สองเนี่ยมีชื่อว่า Blood Eye นะครับ skill นี้เนี่ยก็จะเป็นการวางลูกตาไว้นะครับในจุดจุดหนึ่งถ้าเกิดว่าเซอร์เนี่ยเขาเดินผ่านนะครับเราก็จะเห็นเป็นออร่าสีแดงนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยก็ cooldown อยู่ที่ สี่สิบ วินาทีนะครับ ก็นานพอสมควรเลยนะคุณผู้ชม skill ที่สามนะครับมีชื่อว่า Shadow นะครับ skill นี้เนี่ยจะทำให้เราหายตัวได้นะครับ แล้วก็วิ่งไปด้วยความเร็ว แต่ว่าในขณะที่หายตัวอยู่เนี่ยจะไม่สามารถโจมตีเซอร์ได้นะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็หลังจากที่เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัว akasha เนี่ยมีระยะการโจมตีที่สั้นมากๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าไม่ระยะประชิดจริงๆเนี่ยตีแบบตีลมแน่นอนนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่านะครับว่าพอไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ไปกันเลย let's go โอเค เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันใน Prop Hunt เอ้ย Propnight โอเค ไม่ใช่ Prop Hunt นะ วันนี้ก็อยู่กับตัว akasha นะครับ เป็นตัวคล้ายๆแบบแวมไพร์นิดนึงนะ เหมือนผมจะเห็นเขี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยววางลูกกระตาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเซอร์เขามาใกล้ๆเนี่ย เราก็จะมองเห็น ตรงนี้ไม่มีด่านนี้ค่อนข้างโซนง่ายพอสมควรนะ โอเค ตรงนู้นมีคนปั่นไหม ไม่มีนะ หายตัวไปเลยครับ เจอหนึ่ง อะไร อะไร เฮ้ยเฮ้ยตามไม่ทันแล้ว แดชไปอุ้ย จะสตาร์ทเรานะครับ มา แดชไป ตัวแตกไปเลยนะ มา จับนั่งเก้าอี้ไฟฟ้า โอเค เดี๋ยวกระทืบก่อนนะครับ วางดวงตาไว้ตรงนี้ เอาไว้แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย มีหรือเปล่า ตรงนี้ก็ไม่มีหรอ โอเค มีคนไปช่วยเพื่อนแล้ว นี่ไง เนียน เนียนมากมั้ง เนียนมากมั้ง <laughs> โดนไปสองคนเลยนะ อีกคนนึงน่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า เดี๋ยววางก่อน ลองดู ไม่มีครับ งั้นเราอุ้มคนนี้ไปไปนั่งก่อน ไปนั่งพักก่อนนะเพื่อน โอ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอเค คือท่าแดชของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบดีมากๆนะคุณผู้ชม แต่ระยะตีตัวนี้ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ไปเฟดหาตัวต่อ มีคนปั่น เป็นเห็ดปะ ไม่ใช่นะครับ ลองตีดู มีคนช่วยกัน ผมได้ยินนะเหมือนมีคนอยู่แถวเนี้ย ดวงตาเราเห็นคนคุณผู้ชมเห็นคนไหม เป็นของ นี่ไง กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกอยู่แถวนี้ อือจะซาตันจะซาตันเหรอเฮ้ยหายไปไหนแล้ว เอ้ยเอ้ย วิ่งตาม มาฝั่งนี้แล้ว เอาดีเอาดีรอแดดเลย เฮ้ยเดินติดอะไรเนี่ย แดดไปเลยนะตัวแตกตัวแตกเก้าอี้อยู่ใกล้ๆพอดีนะครับ แจมเลยแจมไปเลยเฮ้ยดวงตานี่มันก็ดีอะดิคือแบบมันเห็นหมดเลยนะว่าเซอร์เขาแอบเป็นของอะไรอะ ตอนที่เข้ามาอยู่ใกล้ๆอะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรดังก๊อก ผมสงสัยอันนี้มากคุณผู้ชม ไอหมีที่มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่ปะ ไม่ใช่ หลอนแล้ว
Easy.
มีใครอ้าวพิมพ์ easy พิมพ์ easy นี่คือ ยังไงใครพิมพ์วะเนี่ย เครื่องนู้นก็ไม่มีคน ถ้าเครื่องไกลเราจะไม่ไปนะครับเสียเวลา มีคนมาช่วย เอายังไม่มีคนมาช่วยเพื่อนปั่นสุด เพื่อนเน้นปั่นสุดไว้ก่อน ดี ไอ ผมหมดไปแล้วโอเคมีคนมาช่วยกันนะ มีคนมาช่วยกัน เราดักหน้าครับ เหตุอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม เนียนมากมั้งเนียนมากมั้งเอ้าแล้วยกไม่ได้โอเค วันนี้ตายปะเนี่ย โหเสร็จไปสามเครื่องแล้วนะซ่อมกันเร็วมากๆ ไป ยังไม่แตกนะคนเนี้ย เหลือสามเครื่องสี่เครื่องห้าเครื่องโอ้โห สายปั่น มีคนช่วยกันแล้ว เฮ้ย อือ โอเค มานี่เลย คนนี้เป็นคนปั่นใช่ไหม ดวงตาดีไอผมมองไม่ค่อยชัดเลยดูดิ มันเหมือนจะเห็นคนอยู่นะ เดี๋ยวพังเครื่องนี้ก่อน ผมว่าเราต้องไล่แบบไล่เครื่องก่อนนะ เพราะว่า ผมว่าไม่งั้นเขาจะปั่นกันเยอะเกินไป เครื่องนี้ไม่มี มันจะเหลือโซนแถวๆนี้แล้วนะครับ ผมวาง ดี ไอ ไว้ตรงนี้ก่อน ไอตัวชมพูอ่ะทีเดียวตายนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมีคนมาช่วย โอเค เอาเดินถอยหลังมา แดชไปเลย แดชไปเลย แดชไปเลยนะ เอา โดนนะ โดนนะ ถ้าอย่างนี้โดนนะ โดนนะ บอกเลยก่อน โอเค กลับไปนั่งเหมือนเดิม ตาย ตายซะ ผมว่าเครื่องนู้นหรือเปล่า เฟดไปดู เหมือนจะเสร็จนะ เครื่องนี้เหมือนจะเสร็จ เดี๋ยวรอไปดูแถวแถวเครื่องนี่แหละ ไม่มีคนว่ะ เครื่องนู้นล่ะ ไม่มีเหมือนกัน เฮ้ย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 โลกก่อโลกก่อ เรียบร้อย ความโรคยังไงล่ะ คนนี้ตาย คนนี้ตายแล้วนะครับ ผมจำได้ว่าโดนแบบเฟสสุดท้ายแล้ว ไปสา โอเค เฟสหา เครื่องนี้ไม่มี วาง ดี ไอ ไว้ตรงนี้ มันค่อนข้างที่จะมองยากนะไอ้โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนปั่น เหมือนจะมีคนปั่นแถวนี้ ผมลองมั่วๆตัวๆก่อน อันนี้ล่ะ ไม่ใช่ หลอดแล้ว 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 บอกเลย ปืนใหญ่ ตรงนู้นไม่มีคน ตรงนี้ก็ไม่มีคน เพราะฉะนั้นแสดงว่าอยู่ตรงกลางอะดิ ถ้างั้น นี่ไง ไปไหนจ๊ะ เป็นเห็ด ด่านนี้นี่เขานิยม นิยมเห็ด นิยมเห็ดมากๆ นิยมเห็ดมากๆ ระวังนะ เฮ้ย จะสตันว่ะ เอาดิ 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 จะสตัน เรารู้ทันนะ เรารู้ทัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย คืออะไร อ๋อ บัตรลัด แล้วเดินเร็ว ตอนอุ้มเหรอ โอเลย ไป คนนี้เฟสสอง นี่ไงเจอแล้ว มันเป็นอะไร คนนี้ไม่ได้รอสตันด้วยนะ ผมว่าอยู่ในนี้เปล่า นี่ยังไงล่ะพ่อหนุ่ม มาเลย เฮ้ยแฟดหลบไม่ทัน ตามเสียงเลย เข้าประตูแน่เลยนี่นี่นี่กลายเป็นในตัวนี้ เอาดิเอาดิยัดนะยัดนะบอกให้ เรียบร้อยนะโอเค ตัวนี้ยัดได้ดีนะครับถ้าเขา ดักรออยู่หน้าประตูเนี่ย นางเก้าอี้สา โอเคเรียบร้อยนะคุณผู้ชม เป็นตัวที่เหมือนแบบ สาย assassin มะโหดอยู่นะคุณผู้ชม แบบ warp เข้าไปอ่ะแล้ว skill dash ของมันเนี่ยสามารถแบบ dash ได้เรื่อยๆเลยนะครับประมาณสักสามวิอ่ะ cooldown ก็ค่อนข้างไว เอาละครับผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ให้ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย